ค่ะพี่ปุ่น
ว่า
วันนี้
จ้ะ
หนูจะพาพี่
อือหือ
มา survey โครงการทางกรุงเทพตอนเหนือ
อืมถ้าพูดถึงกรุงเทพตอนเหนือ
อยากให้พี่ปุ่นคือพอดีหนูอ่ะ
ก็
ไม่ค่อยได้ชำนาญทางโซนนี้เท่าไหร่คือเคยมาบ้างประปรายอยากให้พี่ปุ่นอธิบายอ่ะว่าทำเลเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างตั้งแต่อดีตจนถึง
เส้นนี้เท่าไหร่เหรอ จ้ะ ปะ
ปัจจุบันแล้วก็ไปอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างคะพี่
อาจจะอดีตได้ไม่ไกลมากนะเพราะว่าเป็นเด็กตจวแล้วมากรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงฟัง ผู้หลักผู้ใหญ่
อือฮึ
พูดถึงกรุงเทพโซนเหนือเองก็
ค่ะ
เราจะพูดถึงเรื่องของคลองนะ
ค่ะ
คลองรังสิต
อืม
นะพูดถึงก็ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นพื้นที่ด้านการเกษตร
อืม ค่ะ
เป็นพื้นที่ปลูกผัก
อือฮึ
อย่างอันหนึงที่พี่เห็นนะทุ่งสโหน เขาบอกว่าฝั่งทางกรุงเทพโซนเหนือเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เดิมรังสิตปทุมอะไรพวกนี้จะเป็นป่าสโหนเยอะมาก
อืม อ
ซึ่งก็มีคืวามเป็นไปได้นะ
ม ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีลำคลองลำน้ำแต่ตอนหลังๆมาที่เรามาทำข่าวช่วงแรกๆกันน้อง เราก็จะเห็นที่อยู่อาศัย
ค่ะ อืม
เกิดขึ้นก็จะมีการก่อสร้างบ้านบ้านจัดสรรอาจจะปรับปลายแต่ตอนหลังๆมา10
ค่ะ
ปีให้หลังมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีพื้นที่จัดสรรค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ เยอะมาก
อืม
ค่ะ
นะถ้าพูดถึงเรื่องกรุงเทพโซนเหนือที่เราจะคุ้นเคยก็คือตั้งแต่หมอชิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จตุจักรหมอชิดลาดพร้าวแล้วก็ยาวมาจนถึงเซียร์รังสิตมาจนถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็พอมาถึง เรื่อยๆแล้วมันก็จะมีรังสิตนครนายก
อือฮึ
แล้วก็เส้นลำลูกกา
ค่ะ
นะพูดถึงลำลูกกาปทุมอะไรพวกเนี้ย
อืม อืมอืม
คือสองถนนเส้นเนี้ย
ค่ะ
มันจะทำให้เห็นถึงการพัฒนา
อืม
ของโครงการที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะทีเดียว
อืม
แล้วก็ถ้ายิ่งจากนี้ไปแล้วทุกคนบอกว่ายิ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียว
อือฮึ
สีเขียวเนี่ยจะเป็นเส้นที่ยาวแล้วก็ตัดผ่ากลางเมืองเลย
ค่ะ
ก็ แรกๆที่เราเห็นสีเขียวก็คือเส้นอ่อนนุชเนาะ
อือฮึ
อ่อนนุชแล้วก็ไปทางบางนาตราดออกไปทางนู้นแต่ตอนหลังมามันก็กรุงเทพตอนเหนือก็คือหมอชิดจตุจักรหมอชิดมาจนถึงคูคตอันเนี้ยล่าสุดเองก็รถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยก็ได้เริ่มทดลองวิ่งแล้ว
ค่ะ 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 อือฮึ
เลอะแต่ไม่ได้รับคนนะก็ทดลองวิ่งก็
ค่ะ ทดลองรันดูอ่า
ใช่ใช่ ก็บอกว่าเดือนธันวาคมเนี่ย
อือฮึ
เปิดแน่นอน
ค่ะ
อันเนี้ย จะเป็นระบบการขนส่งคมนาคม
อืม
ทางราง
ค่ะ
นะที่ใหญ่แล้วก็จะฟีดคนจากรอบนอก
ค่ะเข้าเมือง
เข้าเมือง
ค่ะ
ไม่ว่าจะไป ออกไปไหนล่ะได้หมดเลยอะเส้นเนี้ย
ก็ลดความหงุดหงิดลงไปได้อะพี่ใช่ไหมแล้วก็
อืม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 
อำนวยความสะดวกคนในพื้นที่ให้เข้าเมืองได้โดยสะดวก
ใช่ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นพวกมอเตอร์เวย์ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็ฝั่งทางนี้เนี่ยก็จะมีโครงการเมกะขนาดใหญ่ก็คือตัว เอเกียที่จะมาเปิดเนาะพูดถึง
นะคะ ค่ะ ก็วันนี้
จ้ะ
หนูก็เลยจะพาพี่ปุ่นไปโครงการหนึ่ง
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
อืม ไปโครงการหนึ่งที่เขาถือว่าเป็นเจ้าตลาดโซนกรุงเทพโซนเหนือ
จ้ะ
เหมือนกันถือว่าเป็น หนึ่งในเป็นบริษัทรายแรกๆเลยก็ว่าได้นะคะพี่ที่มาบุกทำเล
จ้ะ
กรุงเทพโซนเหนือโดยเฉพาะทำเลลำลูกกาเนี่ยมองเห็นศักยภาพว่ามันคือมันไม่ไกลจากย่านแถวลาดพร้าวแถวรามอินทรา
อืม มันเป็นพื้นที่ส่วนต่อขยายของการพัฒนาเมือง
ค่ะ
จากลาดพร้าว
ค่ะ
ก็จะมาโซนออกมาทางลำลูกกา
ค่ะ ค่ะ
นะอืม
แล้วยิ่งตอนนี้มีการคมนาคมสะดวกสบายมากเลยถึงเดียวอย่างที่พี่ปุ่นบอกว่าจากบ้านพี่ปุ่นมาก็ไม่ไกล
ใช่ ออกออกนิมิตใหม่ตัดมา
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นเจ้าที่ บุกเบิกตลาด
จ้ะ
ในย่านนี้เลย
อืมอืม
นะคะแล้วก็พัฒนาโครงการมานี่27 ปีได้
โอ้20 กว่าปีได้
นะคะและโครงการที่เราจะไปเนี่ยก็พัฒนามาร่วม10 กว่าปีนะ
อืม
10 กว่าปีแล้วก็ที่ดินนี้เฉพาะแปลงนี้อย่างเดียวนะ 200 กว่าไร่
จ้ะ โอ้
200 กว่าไร่นี่พัฒนามาแล้วประมาณร่วมๆ16 โครงการนะ
อือหือ
คือทุกโครงการเนี่ยก็พัฒนามาตามเทรนด์ของแต่ละยุคแต่ละสมัยมาโดยตลอดนะคะ
น้อง16โครงการอย่างที่น้องว่าเนี่ยพี่ว่าไม่ต่ำกว่า3,000 4,000ยูนิต
ค่ะเยอะเยอะเยอะอยู่ค่ะ
เยอะอืม
ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับจาก demand ในย่านกรุงเทพตอนเหนือ
เออ ถ้า อยากจะเดาจังเลยนะมาเส้นนี้คุ้นๆเมื่อ10กว่าปีก่อน
นะ
เมื่อ10กว่าปีก่อนน่าจะเป็นการเปิดตัวโครงการ
ค่ะ
ใหญ่ๆทีเดียว
อืม
แต่เพื่อ ไม่ให้มันนั่น
ค่ะ
ก็พี่เดาไหม
อ่ะให้เดา
อ่าเดานะไปของ
อ่า
NC ไหม
อ่ะเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเออ
อ่า เอานี้มันก็เป็นเรื่องของการทำข่าว
ค่ะ
พอที่น้องบอกว่าจะพามา
ค่ะ
ไม่ได้บอกกันเลยว่าจะมาที่นี่
อ่าฮะ
ก็คิดเลยว่า เป็นเจ้าตลาดนี่ก็น่าจะเป็นค่าย NC
ใช่เพราะเขาโตมาจากบ้านฟ้าเลยนะ
อืม NC Housing อืมบ้านฟ้าปียลม
แบรนด์ แบรนด์บ้านฟ้าทั้งหลาย
เป็นเป็นแบรนด์หลักๆของเขาหลังจากนั้นก็จะมีแบรนด์ย่อยต่อท้ายไป
ใช่ใช่ อือหือใช่คือแรกๆเนี่ยทำแต่แบบ
อืม
project by project เลย
จ้ะ
ที่แปลงหนึ่งก็พัฒนาจบไปแล้วขึ้นโครงการแต่พอมาเริ่มจากบ้านฟ้าปิยรมย์เนี่ย
อืม จ้ะ
ก็เป็นที่แปลงใหญ่เลย
อืม
คือตั้งแต่
เลย
คุณนำชัยเลย
จ้ะ
คุณนำชัยตันทเทิดธรรมก็เป็นคุณพ่อหนูยังมาทำข่าวทันนะพี่ช่วงนั้นก็แต่เป็นช่วงปลายของคุณนำชัยแล้ว
อือหือ โอ้ อ่านะ
ตอนนั้นคือหนูก็มาทำข่าว ตอนมาสัมภาษณ์แกได้ไม่นานแกก็วางมือให้
อืม
สานต่อให้ทายาทรุ่นสอง
จ้ะ
ก็คือคุณหมอสมชาวตันทเทิดธรรม
จ้ะ
แล้วก็มาคุณป๊อกลูกชาย
อืม
คนสุดท้องคุณป๊อก
อันนี้เล่นรุ่นสามรุ่นสาม
รุ่นสอง
รุ่นสองเหมือนกัน
ค่ะรุ่นสองนะคะก็มาบุกเบิกสานต่อซึ่งก็ฝีมือไม่ด้อยไปกว่ารุ่นพ่อเลย
อืม จ้ะ
นะคะก็ แผ่เรียกว่าขยายอาณาจักร NC จากเดิมเนี่ย
จ้ะ
เมื่อ ปักหลักอยู่แต่กรุงเทพโซนเหนือแต่ตอนนี้
อือฮึ
NC ไปหมดแล้วนะคะ
อืมพัทยาก็มีนี่
มีค่ะไปหมดไปหมด
เชียงใหม่ก็มี อือฮึ จ้ะ
เหลือใต้ยังไม่ได้ลงไป
จ้ะ
<laughs> นะคะ
โอ้
ปานฟ้าปิยรมย์
พี่จำได้ 10 กว่าปีก่อนมาดู
ค่ะ
โครงการแล้วก็เป็นโครงการบ้านสไตล์
ค่ะ
ไทยประยุกต์ไหม
ไทยประยุกต์ค่ะสมัย
อืม
รัชกาลที่ 5 ที่ชื่อบ้านฟ้าปิยรมย์เนี่ย
จ้ะ อืม
มันมีที่มาที่ไป
อ๋อ
นะคะปิยะก็แบบคืออาจจะขอพระราชทานแบบชื่อท่านมา
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
ทั้งในเรื่องของบริษัทแล้วก็ผู้อยู่อาศัย
กับโครงการ ค่ะค่ะปิยรมย์ก็คืออยู่แล้วมีความสุขอ่ะ
อืม จ้ะ
อือฮึ
น้อง
ค่ะ
เรามาอยู่โครงการของ NC พี่ถามนิดนึงถ้าพูดถึงนึกถึง
ค่ะ
NC น้องนึกถึงอะไร
นึกถึงบ้านทรงไทยประยุกต์ค่ะคุณพี่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ
อะไรนะ อือหือ
ที่ NC อ่ะแบบ เป็นแบบเรียกว่าเป็นผู้นำเลยผู้นำตลาดอสังหาเลยนะคะว่าเป็น
จ้ะ อืมโซนเหนือเลยนะ
ใช่
อืม
ไม่ว่าจะโซนเหนือหรือโซนไหนนะคะพี่ NC นี่ริเริ่มเลยเป็นทรงไทยประยุกต์สมัยรัชกาลที่
จ้ะ
5
จ้ะ
หนูจำได้แม่นเลยแบบหำยนต์หำยนต์เนี่ย <laughs> ก็คือ
ก็อะไรมันคือหำยนต์ใช่ไหม
ค่ะค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของไอ้จั่วหน้าบ้านอ่ะเขาเรียกหำยนต์นะคะเขามาพัฒนาแบรนด์ภายใต้บ้านฟ้าปิยรมย์นี่แหละค่ะ
อือหือ จ้ะ
ก็คือเขาเอาความเป็นมงคลมีความย้อนยุคนะคะ
อือหือ จ้ะ
นำวิธีการอยู่อาศัยแบบไทยประยุกต์มาใช้ในโครงการนะคะมีการมีถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็คือมีอยู่แล้วมันเหมือนมีความอบอุ่นแล้วก็มีความเป็นมิตรต่อกันนะคะ
อือหือ ก็นี่พอน้องพูดถึงตรงนี้นะพี่นึกถึง
ค่ะ
สไตล์ของผู้บริหารเลย
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอสมเชา
ค่ะ
ค่ะ
หรือคุณป๊อกคุณสมนึกค่ะ
ใช่ก็จะเนี่ยก็คือแบบจะเป็นสไตล์แบบ
เป็นผู้ชายอบอุ่น
อบอุ่นถ้อยดูแบบเบอร์ถ้อยทีถ้อยอาศัยแบบนิ่มๆแบบสบายๆอืม
นะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็พัฒนา
จ้ะ
รูปแบบบ้านมาเรื่อยๆตามเทรนด์ตามยุคตามสมัย
ตามยุคตามสมัยอือหือ
ค่ะแต่ว่าโอ้โหสมัยนั้นจริงๆตอบโจทย์มากขายดิบขายดี
นะ ขายดีอืม
เออแล้วก็ล่าสุดใช่ไหมคะก็มาที่
ค่ะ
NC Northern
บะ อือหือบ้านฟ้าปิยลม
อืม ค่ะ
นอร์เดิร์น
ค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ
ค่ะ ค่ะก็รายละเอียดมียังไงบ้างคะพี่ปุ่น
อันนี้ ก็จะบอกว่ามีกี่ type นะมีแบบ ขนาด type S
ค่ะ
type S type M type L แล้วก็ XL
ค่ะ
type ขนาดตั้งแต่พื้นที่178 ตารางเมตร
ค่ะ
นะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ type M ก็อยู่ที่195 ตารางเมตร4 ห้องนอน4ห้องน้ำ
ค่ะ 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 อือฮึ
type L ก็214ตารางเมตร 4ห้องนอน5ห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ XL หน่อยใหญ่หน่อยก็
ค่ะ
267 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ
ค่ะถือว่าใหญ่มากอือฮึ
นะคะ ใช่ ก็วันนี้เราก็พามาดู
ค่ะแบบ L ใช่ไหมคะ
นี่แหละ แบบ L ก็คือ
ค่ะ
214 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ วันนี้เราก็มาอยู่แบบบ้าน
ค่ะ อือฮึ
รูน่า
อืม
ซึ่งเป็นจะบอกว่าเป็นแบบบ้าน all gen เลยทีเดียว
ค่ะ อือฮึ
ประตูเข้าได้ 3 ทาง แล้วอย่างที่บอกอย่างที่พี่พูดว่ามีการออกแบบ
ค่ะ ค่ะ
gen all gen
ค่ะ
แต่เด็ดที่ไปเด็ดไปกว่านั้นเพื่อให้ทิศทางลมเข้าออกได้สะดวกมันนี่พี่พามาดู
อือฮึ ค่ะ
เราเข้าทางนู้น
ค่ะ
เราออกทางนี้ก็ได้มันเป็นประตู
ค่ะ คือไม่ต้องเปิดแอร์เลยประหยัด
ไม่ต้องเปิดแอร์รับพื้นที่ได้เต็มรับลมได้เต็มที่รับอากาศได้เต็มที่
อืม เพราะว่าแถวนี้มัน ต้นอุดมไปด้วยต้นไม้ด้วยแล้วแบบ
มันพื้นที่เปิดโล่ง
บริเวณมันเยอะใช่
นะคะอ่ะ เราไปจุดเด่นตรงจุดนั้น เรามาดูมุม
ค่ะ
สำหรับห้องนั่งเล่น
ค่ะ
ของจะเรียกว่าห้องนั่งเล่นของทุกคนในครอบครัวก็ได้
ค่ะ
จ้ะ
เขาจัดฟังก์ชันได้โอเคเลยนะพี่ลงตัวเลย
ได้พอเหมาะพอเจาะ ค่ะ
มัน พอดีเลยไม่แคบ
ไม่แคบไม่นั่นจนเกินไปนั่งเล่นกันได้
ค่ะ ด้านนี้ก็
ก็เปิดได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ห้องนอนนี่ก็อย่างที่บอกว่าออกแบบสำหรับ
เนาะ ออเจน
ออเจน
ไม่จำเป็นว่าค่ะค่ะเขาจัดตกแต่งเตียง
ก็ห้องน้ำในตัว จ้ะ
ได้โอเคเลยนะคะพี่
โดยปกติที่ออกแบบน้องสังเกตดูพื้นนะจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีระดับทุกอย่าง
อือฮึ ค่ะ
จะเป็นราบเรียบเดียวกันไปหมด
ราบเรียบอือฮึ
ง่ายต่อการ
ไม่ค่อยลื่นด้วยอืม
ไม่อันตรายสำหรับพ่อแม่ผู้สูงอายุที่เดิน
ค่ะ
นะคะ เข้าห้องมานี่พี่จะดูนี่ก็คืออย่างห้องน้ำในตัวนี่
ค่ะ
คุณน้อง
อือฮึ อืม
นะ
โอ้ดีค่ะพี่ ออกแบบสำหรับเวลาผู้สูงวัย
จ้ะ
นั่ง ได้อันนี้รองรับ ได้มากใช่ไหมถ้าหนูนั่งนี่ไม่หักใช่ไหมพี่
น้องก็ลด <laughs> ถ้าน้องเพิ่มน้ำหนักกว่านี้ก็อาจจะได้แต่ไม่เขารับน้ำหนักได้เป็น100
<laughs> ค่ะ
โล
อ๋อโอเคค่ะ
นะคะก็สบายสบาย
แปลกดีนะเพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่าโอเคเลยว่าเขาอืมใช่ออกแบบได้ดีเลยค่ะ
เขาออกแบบได้ดีทีเดียว ค่ะก็ง่ายๆห้องน้ำเองเนี่ยอีกจุดหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับน้ำไหลลงระบาย
ระบายระบายน้ำอืม
นี่ให้พี่เห็นตรงจุดนี้
อือฮึ ค่ะ
ก็ง่ายไม่แล้วก็พื้นเนี่ยอย่างที่ว่าราบเรียบไปด้วยกันไม่มีสะดุดเดินไม่มีสะดุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเชื่อมด้วยกันหมด ออกจากห้องนอนชั้นล่างแล้วไปดูห้องครัวกัน
ค่ะ อือฮึ
นี่อันอย่างที่เราเห็นก็เอามาหยุดอยู่ตรงจุดนี้ก่อนอันนี้เป็นการออกแบบให้เห็นเป็นตัวอย่างเป็นไอเดียสำหรับท่านเจ้าของบ้านนะคะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในครัวกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ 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 คือปกติเขาจะให้เป็นห้องเปลือย
ซึ่ง ใช่อันนี้เขามีการวางระบบไว้ให้เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ
อืม ค่ะ อือฮึ
อันนี้สามารถเป็นครัวไทยได้ด้วยทำเป็นครัวฝรั่งก็ได้ด้วย
ค่ะ อาจจะต่อเติมข้างนอกก็ได้บางคนก็อาจจะต่อเติมออกไปนะคะทำเพื่อทำเป็นครัวไทยคือกลิ่นมันจะได้ไม่อยู่ในนี้
จ้ะ จ้ะ อืม ใช่อ่ะ
เราไปดูส่วนอื่นต่อไหมคะคุณพี่
ข้างบนข้างบน
ตามไปข้างบนค่ะนี่เขาก็มีห้องน้ำให้อีกห้องนะพี่ข้างล่าง
จ้า ห้องน้ำ อาจจะแขกด้วยก็ได้แขกที่มาเยือนอ่ะไปขึ้นข้างบนชั้น2ถ้าเราดูของบ้านฟ้าปิยรมย์ทาง NC เองเนี่ยมีการออกแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงโควิด
ค่ะช่วงที่โควิด ระบาด
New Normal ใช่
ช่วงที่โควิดระบาดเขาก็เลยออกแบบบ้าน ให้รองรับกับ All for Home
จ้ะ
Live Work Shop Learn Play
Learn Play อ่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นห้องเด็กๆนะคะออกแบบรองรับ
ห้องคุณลูกที่โตหน่อยก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัวใช่
ค่ะ
มีรับแสงเข้ามา รับแสงรับลมเข้ามา
ค่ะ อือฮึ
อย่างแบบบ้านที่แบบบ้านลูน่า
ค่ะ
All Generation
ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบบ้านที่มีการออกแบบ
รองรับได้หลายเจน
4 ห้องนอน5ห้องน้ำ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ 3ที่จอดรถอย่างที่เราพูดกันแล้วก็ดูสิน้องออกแบบจากห้องแล้วก็อีกห้องหนึ่งอยู่กัน
ค่ะ อ่าฮะ ได้6 ถึง 8 คนเลยนะคะคุณพี่ห้องหนึ่งมันก็นอนได้2
6 ที่เป็นคน
คนนะ แล้วมาห้องนี้ก็น่าจะเป็นเด็กโตขึ้นมาอีกหน่อย
ใช่
นะคะ
ทุกห้องก็มีห้องน้ำในตัว
ค่ะ ออกจากห้องนอนสองมา
ว้าว ห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์
อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลาง
ส่วนกลางของชั้น2
ค่ะ
ชอบมากเลยอ่ะกระจกตรงนี้แล้วมองเห็นต้นไม้ไปดูห้อง
อืม
Master Bedroom
อือฮึ
นี่พี่ว่าน้องต้องชอบนี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ
แต่ง
ดูอบอุ่นอบอุ่น
ใช่ใช่พี่
คุณพ่อคุณแม่ชอบมากเลยอ่ะโครงการ
นะตื่นมาแล้วก็มอง
NC นะจุดเด่นของเขานะที่มีการออกแบบบ้านก็คือเรื่องของพื้นที่ข้างในกับข้างนอกจะเชื่อมกัน
ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ ค่ะ
ด้วยไม่ว่าจะเป็นการเปิดหรือเป็นกระจกนี่ก็คือห้อง
ค่ะ
Master Bedroom
ค่ะอันนี้เขาก็มีห้องน้ำในตัวใช่ไหมครับคุณพี่
จ้ะมี
มีห้องแต่งตรงห้องแต่งตัว
ใช่
จัดวางอันนี้คือเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างให้เห็น
ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างนะคะยังไม่ใช่ของจริง
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีมุมแต่งตรงแต่งตัว
อ่ะคุณน้องเดินแล้วชอบมุมพี่ว่ามุมเนี้ยที่เรานั่งอยู่เนี่ยพี่ชอบนะ
ค่ะ ชอบชอบพี่
เพราะว่าเนี่ยอย่างขึ้นมาชั้นหนึ่งที่ห้องข้างล่างก็รับแขกไทยไปมาก็น่ารักอีกมุมหนึ่งพอขึ้นมาตรงเนี้ยมันเป็นห้องที่สำหรับก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าห้องใครห้องมัน
อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มีเวลานั่งสนทนากัน
อือฮึ
มีอะไรปรึกษาหารือกันได้มุมนี้นะคะก็
ค่ะ อือฮึ แล้วคือทุกอย่างในตัวบ้านเนี่ยแบบคือมันไม่ทึบเลยคุณพี่มันคือทุกมุมมีกระจกโปร่งใสสามารถมองเห็นภายนอกได้ดีเลย
จ้ะ อันนี้เป็นการตอบโจทย์3 generation
ค่ะ
ปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูก
Origin Origin
นะคะ
ค่ะมีคนรอเราอยู่
รอเราอยู่ใช่ไหมเพราะว่าคนที่จะให้รายละเอียดในเรื่องของแคมเปญว่ามีอะไรเด็ดๆก็ต้องไปคุยกับทางตัวแทนของโครงการนะคะส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวตามเรามาค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะน้องนิดหน่อยค่
สวัสดีค่ะ โอ้โห
อันนี้น้องนิดหน่อยก็คือผู้จัดการโครงการ
ค่ะ
ค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาด
ก็ ไปกันตลาด
ของ NC Housing
Housing
อือฮึ
ค่ะ
โอ้นี่พี่ปุ่นพี่หน่อยมาบุก
พี่ผิดเมื่อกี้บอกว่าเป็นผู้จัดการโครงการไม่ใช่เนอะ <laughs> เป็นลดตำแหน่งเขาเขาต้องเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด
ไม่ใช่ มาบุก มาบุกที่นอร์เดิร์นเลยวันนี้
ใช่ใช่อ่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เห็นเราได้ข่าวมาว่าที่นี่มีแคมเปญเด็ดดวง
อ่าฮะ
ใช่เลยค่ะส่งท้าย
อือฮึ
สักนิดนึงได้ไหม
ปี
ค่ะ
ว่าจะยังไงแค่ไหน
ได้ ค่ะ ค่ะ NC นะคะในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
Q4 เรามี 10 ฟรี
อืม
10 ค่ะ
อือฮึ
ก็แรงไม่มาก
อืม
แต่บอกเลยว่าได้ยินแล้วแบบอื้อหือเลยทีเดียวค่ะ
ตะลึงตึงๆเลยใช่ไหมคะ
ตะลึงตึงๆเลยค่ะส่วนลดของแถมมาเพียบแน่นอนเหมือนกัน
อืม
ค่ะอือฮึ
นะคะ รับไปเลยค่ะ10เท่าของเงินจอง
โอ้ค่ะ
นะคะแล้ว
อืมฮึ
อืม
โอนภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะรับไปอีกค่ะ
อืม
Apple Set
โอ้หลายเด้ง
อืม
ครบครันหลายเด้งเลยค่ะ
เลย ค่ะ ค่ะ
ที่นี่นะคะบอกเลยว่า Northern บ้านสไตล์นอร์ดิก
อือฮึ
นอกจากของแถมดีแล้วบ้านก็ดีไซน์สวยหรู
ค่ะ
ดูดีมาก
ทันสมัย
ค่ะ
ใช่
อือ
อืม
ค่ะ
ฮึ
ในนี้นะคะมี Home Automation
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นบ้าน Y Series ค่ะพี่หน่อยพี่
อืมฮึ
อืม
ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ ทางเข้าออก3ทางด้วย
จ้ะ
ค่ะ
เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกมีจั่ว2จั่วน่ารักน่ารัก
อืมเต็มอิ่มกับฟังรายละเอียดของแคมเปญราคาเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เริ่มต้นเบามากค่ะพี่
อืมจ้ะ
ค่ะ
5.79 ล้านบาท
เบานี่ควักกระเป๋าเบาหรือ
อืม
โอ้โหเงินจองก็
ว่ายังไง
<laughs> ค่ะ
เบาแต่รับ
อ่าฮะ
อะฮะ
ของแถมโปรโมชั่น
อือฮึ
อืม
ส่วนลดเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นนะคะ 5.79 ค่ะ
อือฮึ
อือฮึ
บ้านหลากหลายสไตล์หลากหลายขนาดเลยค่ะพร้อมตอบโจทย์
อือฮึ
ค่ะ
ทุกท่านที่ต้องการเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจก็
เรียนเชิญเลยค่ะบ้านฟ้าปิยรมย์นะคะนอร์เดิร์นลำลูกกาคลอง6ค่ะ
อา ค่ะ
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 รับรองว่า walk in เข้ามานะคะหลงรักโครงการเราแน่นอนค่ะ
อืม
ค่ะ
วันนี้ก็เราก็คงมาปิดท้ายกัน
ค่ะ ค่ะ
กับทางแคมเปญดีๆในช่วงโค้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณนิดหน่อยมากค่ะที่ให้ข้อมูล
ได้ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
มากนะค
มากค่ะ
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ